นี่คือ 5 ฮุกภาษาไทยสุดจี๊ดสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณ เลือกอันที่ชอบหรือผสมใช้ได้เลย รับรองคนดูหยุดสกรอลไม่ได้ 1. ผมออกเงินเกือบ 300,000 บาทพาครอบครัวไปเที่ยวภูเก็ตครั้งแรกในรอบ 10 ปี แต่พอถึงที่พักพี่สะใภ้ยื่นกุญแจเกสต์เฮาส์ราคา 300 บาทต่อคืนให้ผม แล้วยิ้มบอกว่า เงินที่เหลือพี่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ตัวเองแล้วค่ะ คุณจะทำยังไงถ้าเป็นคุณ 2. คืนนั้นผมยืนอยู่หน้าห้องพัดลมเก่าๆ มีแมลงสาบวิ่งผ่านเท้า พ่อแม่มองผมด้วยตาเสียใจ หลานร้องไห้กลัว ส่วนพี่สะใภ้กำลังถ่ายรูปกระเป๋าใบ 70,000 ที่ซื้อด้วยเงินผม เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทริปครอบครัวที่ผมตั้งใจทำให้ดีที่สุดในชีวิต 3. ทุกคนเคยโดนญาติขโมยเงินที่ตัวเองตั้งใจเก็บพาครอบครัวไปเที่ยวไหมครับ ผมโดนมาแล้ว และสิ่งที่พี่สะใภ้ทำหลังจากนั้นทำให้ผมต้องเลือกระหว่างครอบครัวเลือดเนื้อกับเมียพี่ชาย ในคืนเดียว 4. จากโรงแรม 5 ดาวติดหาดส่วนตัวราคาคืนละ 15,000 กลายเป็นเกสต์เฮาส์มีกลิ่นอับแมลงสาบเต็มพื้น คนที่เปลี่ยนตั๋วคือคนในครอบครัวผมเอง และตอนจบของเรื่องนี้ไม่มีใครคาดถึง ถ้าคุณรู้ว่าญาติคนหนึ่งแอบเอาเงินที่คุณเก็บ 3 ปีไปซื้อกระเป๋าให้ตัวเอง แทนที่จะพาพ่อแม่ไปนอนโรงแรมดีๆ คุณจะให้อภัย หรือจะตัดสินใจแบบที่ผมทำในเช้าวันนั้น คลิปนี้ผมเล่าทุกอย่างไม่มีกัก ใช้ข้อความพวกนี้เป็น 8 12 วินาทีแรกของวิดีโอเลยครับ ใส่ดนตรีตึงตัง ภาพเกสต์เฮาส์มืดๆสลับกับภาพโรงแรม 5 ดาวหรูๆ รับรองคนดูติดจนจบแน่นอน เปลวไฟ ฉันออกเงินพาครอบครัวไปเที่ยวภูเก็ตครั้งแรกในรอบ 10 ปี พ่อแม่พี่ชายพี่สะใภ้และหลานอีก2 คน ฉันจองโรงแรม 5 ดาวติดหาดป่าตอง จองตั๋วชั้นธุรกิจให้ทุกคน ฉันตื่นเต้นมากจนนอนไม่หลับ วันเดินทางถึงสนับบัก ทุกคนยิ้มแย้ม พี่สะใภ้บอกว่าเธอช่วยเช็คอินให้แล้ว เธอยื่น boarding pass ให้ฉันดู ฉันมองแค่แถวที่นั่ง ไม่ทันสังเกตเลขเที่ยวบิน เครื่องลงจอดที่ภูเก็ตตอนบ่าย 3 รถตู้มารับ คนขับยกป้ายชื่อฉัน แต่ป้ายเขียนว่าเกสต์เฮาส์บ้านทะเลใน ฉันขมวดคิ้ว พี่สะใภ้รีบพูดทันที โรงแรมเดิมเต็มจ้า พี่หาใหม่ให้แล้ว ถูกกว่าเดิมตั้งครึ่งหนึ่ง เงินส่วนต่างพี่เอาไปซื้อของฝากให้พ่อแม่ ฉันยังยิ้มอยู่ คิดว่าไม่เป็นไร ขอแค่ทุกคนมีความสุข รถตู้เลี้ยวเข้าซอยลึก ถนนแคบ ฝุ่นตลบ กลิ่นน้ำมันเครื่องคละคลุ้ง สองข้างทางเป็นบ้านเก่าๆ ป้ายไฟกระพริบกระพริบ มีสุนัขวิ่งไล่รถ รถจอดหน้าตึก3ชั้นสีจืด ป้ายไม้เขียนว่าบ้านทะเลในเกสต์เฮาส์ ประตูเหล็กสนิมเกรอะพี่สะใภ้เดินนำ เธอยิ้มกว้าง เจ้าของเกสต์เฮาส์เป็นผู้หญิงวัย 50 ยิ้มเหยียดเหยียด ยื่นกุญแจให้ ห้องพัดลมค่ะ ไม่มีลิฟต์ขึ้นชั้น3นะคะ ฉันแบกกระเป๋าเดินตาม บันไดไม้ดังเอียดเอียด กลิ่นอับชื้นฟุ้ง เหมือนไม่มีคนอยู่มาหลายเดือน เปิดประตูห้อง เตียง2ชั้น4เตียง ผ้าห่มลายดอกเก่าๆ พัดลมเพดานหมุนช้าๆ ส่งเสียงดังจอกจอก พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ มีรอยเท้าเปื้อนดำ หน้าต่างเปิดไม่ได้ มุ้งลวดขาดวิ่น แมลงวันบินว่อน ฉันยืนนิ่ง หัวใจตกไปที่ตาตุ่ม พ่อมองฉันตาโต แม่ถอนใจเบาๆ หลานร้องไห้ทันที กลัวแมลงสาบตัวใหญ่ที่วิ่งผ่านพื้น พี่ชายหันไปมองพี่สะใภ้ พี่สะใภ้ยังยิ้มอยู่ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดรูปโรงแรม5 ดาวที่ฉันจองไว้ให้ดู นี่ไงค่ะ รูปสวยจริง แต่พี่ว่าแพงเกินไป เราเอาเงินไปกินบุฟเฟ่ทะเลดีกว่า เธอพูดเสียงใส เหมือนทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ฉันยืนตัวแข็ง ลมจากพัดลมเก่าพัดผมปลิว เย็นแต่ไม่สบายตัว กลิ่นเหม็นอับแทรกจมูก เสียงหลานร้องดังขึ้น พ่อเดินมาวางมือบนไหล่ฉัน มือพ่อสั่น ฉันหันไปมองพี่สะใภ้ ครั้งนี้ฉันเห็นรอยยิ้มของเธอชัดเจน มันไม่ใช่รอยยิ้มขอโทษ มันคือรอยยิ้มของคนที่ชนะ ฉันสูดหายใจลึก กลิ่นความชื้นเกาะจมูก แล้วฉันก็รู้ ทริปนี้เพิ่งเริ่มต้น และมันจะยาวมาก กว่าที่ฉันคิดไว้ มาก ฉันปิดประตูห้องดังปัง เสียงดังก้องไปทั้งชั้น พี่สะใภ้สะดุ้ง เธอหันมามองฉันครั้งแรกที่สีหน้าเปลี่ยน ฉันพูดเสียงเรียบ ออกไปคุยกันข้างนอกเดี๋ยวนี้ เธออ้าปากจะเถียง ฉันยกมือขึ้น ไม่ใช่ขอ แต่สั่ง เราสองคนเดินลงบันไดไม้ที่ยังเอียดเหมือนเดิม แต่คราวนี้เสียงมันดังกว่า เหมือนบันไดกำลังร้องไห้แทนฉัน ข้างล่างมีโต๊ะพลาสติกตัวหนึ่ง เก้าอี้สนิมเขียว เจ้าของเกสต์เฮาส์หายไปในครัว เหลือแต่เรา ฉันนั่งลง เธอยืน ฉันมองตาเธอตรงๆ เงินที่เหลืออยู่ไหน เธอหัวเราะในลำคอ พี่บอกแล้วไงซื้อของฝากให้พ่อแม่ ซื้ออะไรซื้อเท่าไหร่แสดงใบเสร็จมา เธอเงียบ มือล้วงกระเป๋ากางเกงยีน หยิบโทรศัพท์ออกมา เลื่อนดูอะไรนานมาก แล้วยื่นให้ฉันดู รูปกระเป๋าแบรนด์เนมสีแดงสด ราคา 79,000 เธอยิ้มมุมปาก พี่สั่งไว้แล้วค่าส่งถึงกรุงเทพพรุ่งนี้ ฉันมองรูปนั้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เงินที่ฉันเก็บมา3 ปี เงินที่ฉันทำงานล่วงเวลาทุกวันเสาร์อาทิตย์ เงินที่ฉันบอกตัวเองว่าเอาไว้พาพ่อแม่ไปเที่ยวครั้งเดียวในชีวิต กลายเป็นกระเป๋าใบหนึ่ง ที่พี่สะใภ้จะสะพายโชว์เพื่อน ฉันยกมือขึ้นปิดหน้า ไม่ร้องไห้ แต่รู้สึกเหมือนมีคนเอามีดกรีดอก เธอพูดต่อ เสียงเบาแต่ชัด น้องก็รู้ว่าพี่ชอบของสวยๆ งามๆ แล้วครอบครัวเราก็ไม่เคยมีใครได้ใช้ของดีๆ เลย ถือว่าพี่ช่วยน้องแบ่งปันบ้าง ฉันเงยหน้าขึ้น มองหน้าเธอช้าๆ แบ่งปัน ฉันย้ำคำนั้น เสียงแหบ เงินฉันคนที่ทำงานหามาคนที่จองโรงแรมให้พ่อแม่ได้นอนสบาย เรียกว่าแบ่งปัน เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ครั้งแรกที่เธอดูกลัว ฉันลุกขึ้นยืน ตัวสูงกว่าเธอเกือบหัว ฟังนะ พรุ่งนี้เช้าฉันจะพาครอบครัวไปโรงแรมที่ฉันจองไว้จริงๆ ถึงจะต้องจ่ายเพิ่มอีกกี่บาทฉันก็จะจ่าย ส่วนเธอ ฉันหยุดพูด สูดหายใจลึก เธอจะนอนที่นี่คนเดียว หรือจะกลับกรุงเทพด้วยเงินที่เหลือในบัตรตัวเอง เลือกเอา เธอตาโต ปากสั่น แล้วพี่ชายล่ะ พี่ชายฉันจะให้เขาเลือกเอง ระหว่างเมียกับครอบครัวที่เลี้ยงเขามาจนโต ฉันหันหลัง เดินขึ้นบันได ครั้งนี้ไม่ฟังเสียงเอียดอีกแล้ว เปิดประตูห้อง พ่อแม่นั่งอยู่บนเตียง หลานสองคนกอดกันกลัว พี่ชายยืนหน้าต่างมองถนนมืดๆข้างนอก ฉันพูดเสียงดัง พรุ่งนี้เช้าเราย้ายโรงแรม ฉันจ่ายเองทั้งหมด ใครอยากไปด้วยเก็บของเลย แม่ร้องไห้ พ่อพยักหน้าเงียบๆ หลานวิ่งมากอดขาฉัน พี่ชายหันมา มองตาฉันนาน แล้วเขาเดินมาหาฉัน กอดฉันแน่น ไม่พูดอะไร แต่ฉันรู้ เขาเลือกแล้ว ฉันกอดพี่ชายตอบ น้ำตาไหลเงียบๆ ข้างนอก เสียงพี่สะใภ้ตะโกนขึ้นมาจากข้างล่าง เสียงแตก เหมือนคนเพิ่งรู้ตัวว่าพลาด แต่ฉันไม่หันกลับไปแล้ว คืนนั้น ฉันนอนไม่หลับ เสียงพัดลมเก่ายังจ๊อกจ๊อก แมลงสาบยังวิ่งผ่านพื้น แต่ในใจฉัน สงบแปลกๆ เพราะฉันรู้แล้วว่า บางคนถึงจะเป็นครอบครัว ก็ไม่สมควรได้รับความดีจากเราตลอดไป เช้ามาถึงช้า แสงแดดลอดมุ้งลวดขาด ฉันตื่นแต่ตี 5 ปลุกทุกคน เก็บของเงียบๆ พี่ชายช่วยแบกกระเป๋าพ่อแม่ หลานตื่นเต้นที่จะได้ไปโรงแรมจริงๆ เราสี่คนเดินลงบันได พี่สะใภ้นั่งรออยู่ที่โต๊ะพลาสติก ตาแดง กระเป๋าใบเดียววางข้างตัว เธอมองเรา ปากขมุบขมิบ ฉันเดินผ่าน ไม่มองหน้า รถแท็กซี่ที่ฉันเรียกไว้จอดรอ คนขับช่วยยกกระเป๋า เราขึ้นรถ ปิดประตู รถเคลื่อนตัว ฝุ่นตลบเหมือนตอนมา แต่คราวนี้ ฝุ่นมันไม่เข้าใจฉันอีกแล้ว ฉันมองทางข้างหน้า ทะเลกำลังรออยู่ โรงแรม5 ดาวที่ฉันจองไว้ ยังคงรอเราอยู่ และครั้งนี้ ไม่มีใครขโมยความสุขของครอบครัวฉันได้อีก ต่อไปอีกฮ่าฮ่ารถแท็กซี่วิ่งออกจากซอยแคบ กลิ่นเกสต์เฮาส์ค่อยๆจาง แทนที่ด้วยกลิ่นไอทะเลเค็มๆ ฉันลดกระจกลง ลมภูเก็ตพัดแรง พัดผมแม่ปลิว แม่หันมายิ้มให้ฉันครั้งแรกของวันนี้ ยิ้มจริงๆ ไม่ใช่ยิ้มฝืน พ่อหลับตาพิงเบาะ เหมือนถอนหายใจที่อัดอั้นมาทั้งคืน หลานสองคนกรีดลั่น เห็นป้ายโรงแรมจริงๆ อยู่ข้างหน้า ป้ายสีขาวทองสวยหรู ตัวหนังสือเขียนว่าเดอะสุรินภูเก็ต รถเลี้ยวเข้าทางโรงแรม พื้นถนนเรียบกริบ ต้นมะพร้าวเรียงราย พนักงานยืนต้อนรับเต็มทางเดิน ทุกคนสวมเสื้อผ้าสะอาดตา ยิ้มกว้างจริงใจ ฉันลงจากรถ เท้าแตะพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ แต่เย็นแบบสบาย ไม่ใช่เย็นแบบอับชื้นเหมือนเมื่อคืน พนักงานยกกระเป๋าให้ทันที เรียกชื่อเราถูกต้องทุกคน ฉันยื่นบัตรเครดิตให้รีเซฟัน บอกว่าขออัปเกรดเป็นวิลล่าหาดส่วนตัวเพิ่ม เขาไม่ถามอะไร แค่ยิ้มแล้วพิมพ์ ค่าห้องเพิ่มอีกเกือบแสน แต่ฉันยิ้มตอบ ไม่เป็นไรครับ เพราะฉันรู้แล้วว่า ความสุขของคนที่รักเราจริงๆ มันไม่มีราคา พนักงานพาเราเดินไปวิลล่า ทางเดินปูด้วยไม้สัก สองข้างเป็นสวนเขียวขจี มีน้ำพุเล็กๆ เสียงดังซ่าซ่า เปิดประตูวิลล่า กลิ่นน้ำมันหอมระเหยลอยมา เตียงใหญ่สีขาวสะอาดตา ผ้าม่านลินินบางปลิวตามลม ระเบียงเปิดออกเห็นหาดส่วนตัว น้ำใสจนเห็นพื้นทราย หลานวิ่งกรีดลงสระว่ายน้ำส่วนตัวทันที แม่เดินไปนั่งที่โซฟา ยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหล แม่ไม่เคยคิดว่าจะได้มานอนแบบนี้นะลูก ฉันนั่งลงข้างแม่ กอดแม่แน่น พ่อเดินออกไปยืนที่ระเบียง ยกมือขึ้นปาดน้ำตาเงียบๆ พี่ชายยืนกอดไหล่ฉันจากข้างหลัง เขาพูดเบาๆ ข้างหู ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งพี่ ฉันหันไปมองพี่ พี่ก็ไม่ทิ้งฉันเหมือนกัน เรายิ้มให้กัน ไม่มีคำพูดไหนต้องมากกว่านี้ บ่ายนั้น เรานอนอาบแดดที่หาดส่วนตัว หลานเล่นน้ำจนตัวซีด แม่ใส่ชุดว่ายน้ำครั้งแรกในชีวิต ถ่ายรูปจนเมมเต็ม พ่อสั่งค็อกเทลมาให้ทุกคน ยกแก้วขึ้นชนกัน เสียงแก้วกระทึ่งกันใส เหมือนเสียงหัวเราะของครอบครัวที่กลับมา เย็นย่ำ ฉันนั่งที่ระเบียงคนเดียว มองพระอาทิตย์กำลังตก สีส้มทองสะท้อนน้ำทะเล โทรศัพท์สั่น ข้อความจากพี่สะใภ้ รูปกระเป๋าใบแดงที่เธอสั่งไว้ มาถึงกรุงเทพแล้ว พร้อมแคปชั่น ของขวัญจากน้องเขยใจดี ฉันกดบล็อกทันที ไม่โกรธ ไม่เสียดาย แค่รู้สึกโล่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอก คืนนั้น เรากินอาหารทะเลที่ห้องอาหารบนหาด เท้าแตะทรายเย็น มีวงดนตรีเล่นเพลงเก่าๆ แม่ร้องเพลงตาม เสียงแหบแต่มีความสุข พ่อเต้นกับหลาน เต้นผิดจังหวะแต่หัวเราะดัง พี่ชายยกแก้วเบียร์มาชนกับฉัน ต่อไปนี้พี่จะเป็นคนออกเงินเองบ้าง ฉันส่ายหน้า ไม่ต้องหรอกพี่ ขอแค่พี่อยู่ข้างครอบครัวเรา แค่นี้ก็พอ เขาพยักหน้า ตาแดงอีกครั้ง คืนลึก ฉันเดินกลับวิลล่าคนเดียว เท้าเปล่าเหยียบทรายนุ่ม คลื่นซัดเท้าเบาๆ เย็นจนขนลุก แต่ใจฉันอบอุ่น ฉันยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป วิลล่าสว่างไสว เสียงหัวเราะของครอบครัวดังออกมา ฉันพิมพ์แคปชั่นสั้นๆ บางครั้งการเสียเงิน100,000ก็ซื้อความสงบของใจได้ตลอดชีวิต แล้วกดโพสต์ ไม่แท็กใคร ไม่ต้องอธิบาย ใครเข้าใจก็เข้าใจเอง ฉันยืนอยู่นาน จนคลื่นซัดเท้าจนชา แล้วหันกลับไป ครอบครัวฉันยังรออยู่ พร้อมกอด พร้อมหัวเราะ พร้อมอยู่ด้วยกัน แบบที่ไม่เคยมีใครขโมยไปได้อีก และทริปนี้ยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้น ด้วยคนที่รักเราจริงๆ เท่านั้น เช้าวันสุดท้ายของทริป พระอาทิตย์ขึ้นช้าๆหลังขอบทะเล สีทองอ่อนๆสาดลงบนวิลล่าหลังสุดท้ายของเรา ฉันตื่นก่อนทุกคน เดินออกไปยืนที่ระเบียง เท้าเปล่าเหยียบทรายที่ยังเย็นจากคืน คลื่นซัดเข้าหาฝั่งเบาๆ เหมือนกำลังกระซิบลา ฉันยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ รสขมแต่หอมอบอวล ข้างในห้อง เสียงหลานหัวเราะคิกคัก แม่กำลังแพ็คของฝากให้เพื่อนบ้าน พ่อกับพี่ชายนั่งคุยกันที่โต๊ะอาหารเช้า เสียงต่ำๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ฉันหันกลับเข้าไป ทุกคนหันมามองฉันพร้อมกัน แล้วยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่ต้องพูดอะไรก็รู้ว่าเรากลับมาเป็นครอบครัวเต็มตัวแล้ว รถมารับเราตอน9 โมง พนักงานโรงแรมยืนโบกมือส่ง มีคนยกป้ายเขียนว่าขอบคุณที่เลือกเราขอให้กลับมาอีกนะคะ ฉันยกมือไหว้ตอบ ขึ้นรถตู้คันเดิม แต่คราวนี้ ทุกคนนั่งเงียบอย่างมีความสุข ไม่มีใครพูดถึงเกสต์เฮาส์ไม่มีใครพูดถึงกระเป๋าใบแดง ไม่มีใครพูดถึงคนที่จากไป เหมือนเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ฝันร้ายคืนเดียว ที่ตื่นมาแล้วมันก็หายไป เครื่องบินขึ้นจากภูเก็ต ฉันนั่งติดหน้าต่าง มองเกาะที่ค่อยๆเล็กลง มองทะเลที่เคยเป็นสีครามเข้ม ค่อยๆกลายเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วหายไปในเมฆ แม่หลับพิงไหล่ฉัน พ่อหลับพิงพี่ชาย หลานสองคนหลับกอดกัน พี่ชายหันมามองฉัน แล้วยกนิ้วโป้งให้เงียบๆ ฉันยิ้มตอบ แล้วหลับตาลง ในใจมีภาพเดียว ภาพครอบครัวห้าคนยืนบนหาดส่วนตัว เท้าเปล่าเหยียบทราย หัวเราะกันดังลั่น ไม่มีใครขาด ไม่มีใครเกิน แค่พอดี พอดีแบบที่ฉันฝันไว้ตั้งแต่แรก เครื่องลงจอดที่ดอนเมือง ฝนตกพรำๆ แต่ทุกคนยังยิ้ม เราก้าวออกจากสนามบิน ลมเย็นพัดมา ฉันสูดหายใจลึก กลิ่นฝนกลิ่นกรุงเทพกลิ่นบ้าน ฉันหันไปมองทุกคน แล้วพูดเบาๆ กลับบ้านกันเถอะ ทุกคนพยักหน้า เราขึ้นรถ รถเคลื่อนออกจากสนามบิน ฝนยังตก แต่ในรถ อบอุ่น และเงียบอย่างมีความสุข ทริปนี้จบแล้ว แต่ความรู้สึกของครอบครัวที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้น และมันจะไม่มีวันจบ ตราบที่เรายังเลือกที่จะรักกัน แบบที่ไม่มีเงื่อนไข แบบที่ไม่มีใครขโมยไปได้อีก ตลอดกาล